ดูนอกประตูนะคะ จะเห็นเต็มไปหมดเลย จิงโจ้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามตัว เท่าที่เห็นได้นะ บางทีเขาจะมีจ่าฝูงมาด้วยนะคะ และจ่าฝูงเนี่ย เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ตีกันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเย็นพลบค่ำค่ะ เขาก็ร้อนเหมือนเราเนี่ยเนาะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลย <laughs> น่ารักมาก เย้ No, not high. Many.
Want me to fill your glass up again?
Uh, a little bit, not much. Yeah. นี่อีก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ตัวนี้กระโดดละ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตัว สิบสาม นี่อีกตัวหนึ่ง สิบสี่ นะคะ สิบห้าตัวนะทุกคน เยอะมากเลย แต่ส่วนใหญ่จะตัวเล็ก ไม่มีจ่าฝูงนะคะ มาเป็นครอบครัว คอยดูซิว่าเขาจะกระโดดไหม แต่ว่าไม่อยากให้เขาตกใจอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่มาอีก อุ้ยตัวเล็กๆก็ยังมีเลยนะน่ะ นิสัยของจิงโจ้เนี่ยเขาจะชอบอยู่เป็นฝูงหรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ส่วนตัวที่เกิดใหม่เนี่ยเขาจะเรียกโจอี้นะคะ ก็จะอยู่ในกระเป๋าแม่นี่นานถึงหกเดือนเลยนะ ก็แสดงว่าจิงโจ้ที่อยู่ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยอายุมากกว่าหกเดือนนั่นเองค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเขาก็ มาเที่ยวเล่นกันมั้ง คือตอนที่ซูมกล้องเข้าไปเนี่ยพี่ธนัทจะมองไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนจ้องจะทะเลาะกัน แต่พอมาลีมองดูอีกทีหนึ่งนี่ได้เห็นไอ้เจ้าตัวเนี้ยทำหลังโก่งยังกับแมวนะคะจะจ้องจะตะครุบกันดูนะ เอาเร็ว ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งยกยังมียกสองต่อนะคะ คือนิสัยของจิงโจ้เขาจะชอบชกกัน แล้วก็ท่าชกของจิงโจ้เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของกีฬาของประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ คอยดูนะคะ คอยจับตาดูคู่นี้ให้ดี คู่หรือสองคู่ไม่รู้แหละ พี่ธนัทว่าสองคู่นะคะ เขาจะชกกันแล้วนี่เห็นไหม เอาเร็ว <laughs> ตอนแรกพี่ธนัทไม่รู้นะว่าเขาชกกัน อ่า กล้องจับไม่ทันนะ มาเห็นอีกที อ้าว เขาทะเลาะกันนี่นา นั่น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  ไอตัวนั้นทะเลาะกัน เขาจ้องกันแล้วอะค่ะ พี่ธนัทก็ไม่กล้าที่จะทำเสียงดังนะคะ กลัวเขาจะกระโดดตกใจนั่นไง เอาแล้วนะคะ เนี่ยฟัดกันใหญ่เลยอะทุกคน <laughs> ไอ้ตัวน้อยนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีลูกถีบ ลูกชน ลูกเตะ โอ้โอ้ เห็นไหมคะ เขาทะเลาะกัน อันนี้ไม่ใช่ภาพรุนแรงนะคะ เป็นภาพเด็กทะเลาะกันค่ะ <laughs> เขาอาจจะเล่นกันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ สังเกตไอ้ตัวน้อยที่อยู่แถบขวามือนะคะ เขาจะมีลูกถีบด้วยนะ อ่า โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพี่ธนัทเคยเห็นจ่าฝูงเนี่ยเขามาทะเลาะกันหรือว่าตีกันอยู่แถวๆนี้อะค่ะ ซึ่งมองดูแล้วจริงจังมากเลยนะ นี่เรียกว่ายืนสองขาชกกันเหมือนคนเลยอะค่ะ เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ เขาหยอกกันมากกว่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะกระต่าย <laughs> โอ้โห มองทันไหมคะกระต่ายตัวน้อย เออ